ทำไมซื้อฟอร์ดนี่พี่ก็ถามทำไมซื้อฟอร์ด ก็ นุกมองว่าในอนาคตอ่ะ ก็ ในอนาคตนุกจะทำฟาร์มนุกว่าจะปลูกผลไม้ จะปลูกแบบ มะพร้าวจะจะ มะพร้าวนี่แหละผลไม้อ่ะจะปลูกมะพร้าวแล้วก็เป็นสวนมะพร้าวแล้วก็มีมีแอ่งน้ำเนี่ยแต่นุกไม่อยากพูดไว้ไง นุกไม่อยากพูดไว้เดี๋ยวรอให้มันเสร็จก่อนแล้วกัน ไม่อยากไม่ไม่อยากพูดไว้เดี๋ยวรอมันเสร็จก่อนก็จะปลูกผลไม้คือรถคันนี้มันก็สามารถที่จะแบกของหนักได้อะไรประมาณนี้แล้วรถแล้วรถอ่าแอคคอร์ดนุกอะเวลาไปฟาร์มมันค่อนข้างที่จะมันขึ้นไปไม่ได้เลยนะ ตอนนั้นอะเอาที่เอาไปฟาร์มแล้วจะขึ้นไปข้างบนอะมันขึ้นไปไม่ได้เพราะว่า มันมันติดหญ้าตรงกลางมันต่ำมาก อืม แล้วซื้อฟอร์ดในอนาคตเผื่อในในอนาคตนะเผื่อเผื่อ ธุรกิจโอ้ขอบคุณพี่คิมมี่ครับพี่คิมมี่คนสวยขอบคุณครับ เผื่อในอนาคตนุก อาจจะเปลี่ยนรถอะไรเงี้ยแต่ฟอร์ดก็สามารถเอาให้พ่อขับในฟาร์มได้ เออเข้าใจไหม นุกนุกนุกมองไปไกลๆเออ อืมฟอร์ดเหมาะกับขนของใช่ครับเอาไว้ขนแบบ พวกไม้พวกอะไรอย่างเงี้ยที่อยู่ฟาร์มในอนาคต ในอนาคตที่แบบถ้าแบบ นุกมาทำจริงจังขอบคุณพี่พี่ทูหรือเปล่า นุกมาทำแบบ เอ่อฟาร์มจริงจังแล้วอะไรเงี้ยรถฟอร์ดก็สามารถเอามาใช้งานตรงนี้ได้โดยที่เราไม่ต้องไปขายต่อเราไม่ต้องไปซื้อคันใหม่เพื่อเพื่อที่จะมาทำอะไรเงี้ย แล้วก็มีรถกระบะอยู่แล้ว ก็เอามาทั้งสองคันเลยเอามา เอามาใส่ได้ช่วยได้อะไรประมาณนี้ ใช่มันมันสูงใช่ครับ นี่คือสาเหตุที่ซื้อเลยรถรถฟอร์ดสาเหตุที่ซื้อเลย มะม่วงเออใช่ครับมะม่วงด้วยมะม่วงมะม่วงจะอยู่ในสวนหญ้าแกแกปลูกหลายไร่มากเลย ก็ขนมะม่วงได้สบายเลย ฟ้าลั่นโอ้ขอบคุณมากๆครับขอบคุณที่อุดหนุนเอ่อ ฟ้าลั่น จาก เอ่อ จาก ฟาร์มจากฟาร์มเรานะครับผม อร่อยจริงๆนุกกินมาตั้งแต่เด็กแล้ว ฟ้าลั่นเนี่ย อันนี้มันน่าจะ เป็นลูกเป็นหลานของของต้นมะม่วงแล้วแหละอันเนี้ย เพราะว่าย่าแกปลูกมานานมากแล้ว เชื่อไหมว่าฟ้าลั่นที่ของย่าเนี่ย ปอกเปลือกออกใช่ไหมปอกเปลือกออกเสร็จแล้วอะบางครั้งนุกเอาเอาเอาไม้ไปจิ้มแล้วมันจะแตกปั้วออกมาเลยดิ อืม นั่นแหละ ก็ มันก็เป็นอาชีพที่ ที่ นุกตั้งใจจะ จะมาบริหารจะมาดูแหละครับ ตอนนี้ก็ให้พ่อกับแม่ดูก่อน คือมันก็ นุกเห็นนะ มีหลายๆคนที่แบบประมาณว่า เออ ประมาณว่าแบบ คิดได้ไงจะไปทำฟาร์ม อยากจะไปตากแดดตากลม อยากจะไปแบบ โอ้คุณพี่น้ำหวานครับผม อยากจะไปตากแดดตากลม อยากจะไปทำไมต้องไปอยากไปทำฟาร์มด้วย คือนุกอยากจะบอกว่ามันเป็นอาชีพที่ เป็นนายของตัวเองครับ เป็นอาชีพที่เราตื่นมาเราไม่ต้องไป เราไม่ต้องไปวุ่นวายกับใคร ไม่ต้องมา เราไม่ได้ไปวุ่นวายกับใคร แล้วก็คนอื่นก็ไม่ได้มานินทาไม่ได้มาด่าเรา เราก็จะไปอยู่ของเราอะไรประมาณเนี้ย ถ้าในอนาคตนะ อยู่อยู่ฟาร์มอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันเป็นอาชีพที่แบบ ตื่นเช้ามาเราเห็นขอบคุณพี่บีมี่นะครับ เห็นบรรยากาศเห็นธรรมชาติอะไรเงี้ย มันมันมีความสุขเหมือนพี่เวีย พี่เวียพี่น้ำทำไมเขาถึงไปทำกันคือมันมันความสุขของชีวิต ใครจะว่าบ้านนอก <laughs> ใครจะว่า เออคิดได้ไงทำธุรกิจแบบนี้ จริงๆนุกเห็นนะนุกเห็นคนคนที่พูดแบบนี้อยู่ แต่ว่านุกไม่ได้เก็บมาใส่ใจหรอก มันเป็นอาชีพที่ นุกตั้งใจจะทำอยู่แล้ว และมันเป็นอาชีพของครอบครัวนุก เออมันหาไม่ได้ที่ไหนหรอกพี่ ตื่นเช้ามามาสูดบรรยากาศเย็นๆรดน้ำต้นไม้ อยู่ให้อยู่ให้พอกินเราไม่ได้ไม่ได้ที่จะหวังว่าเอออนาคตกูต้องมีธุรกิจใหญ่โตอะไรขนาดนั้น แต่แต่แต่ถ้ามีธุรกิจใหญ่โตก็ก็ดี แต่ถ้าในมุมของนุกนุก ถ้ามันอยู่แบบนั้นแล้วมันมีความสุข ใช่ เดี๋ยวรอรอมันเสร็จทุกอย่างก่อนดีกว่าพี่ๆถ้าฟาร์มอ่ะฟาร์มไปตอนนี้มันก็เป็นแค่ พื้น ผืนหน้าธรรมดา แล้วก็บ้านก็ยังไม่ได้มีต้อนรับแขกไม่ได้มีต้อนรับพี่ๆไปก็ไปตากแดด มันยังไม่ได้เป็นรูปร่างแบบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่นุกจะยังไม่อยากพูดหรอกว่านุกจะทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวรอให้มันเสร็จเลยดีกว่าแล้วทุกคนก็ ไปดูหรือไปชมบรรยากาศไปเล่น ดีกว่า อืม อืมมันมันไม่ได้เชิงวางแผนหรอกพี่แต่ว่ามันเป็นความสุขดีกว่าความสุขเพราะว่า เราค่อนข้างที่จะ มันมันอยู่กับงานมาเยอะมาก เอ่อคนคนอื่นอาจจะไม่ได้ว่าเยอะนะแต่ว่าสำหรับนุกนุกก็ถือว่าแบบ ก็ก็ก็เอาเอาง่ายๆอ่ะเอออันนี้พูดตามสไตล์นุกเลยนะเอาง่ายๆเลย นุกทำงานมา สี่ปี มีวันไหนไหมที่นุกไม่โดนด่า อ่า นั่นแหละ แต่แต่แต่นุกไม่ได้ซีเรียสนะ อันอันนี้นุกนุกพูดให้ฟังเฉยๆ ลองลองคิดดูว่ามีวันไหนไหมที่นุกธนดล ไม่โดนด่า นั่นแหละ นุกก็เลยถึงคิดว่า ชีวิตเราความสุขมันอยู่แค่ตรงนั้นจริงๆ มันอยู่มันอยู่ไอ้ตรงที่ บ้านนอก ไอ้ตรงที่ ขี้ควายขี้วัว ไอ้ตรงที่พื้นไร่ผืนนา มันมีแค่ตรงนั้นจริงๆ อืม นั่นแหละ เอ้ย แม่ง ทุกคน สายชาร์จ แบตสิเบิดแล้ว สายชาร์จอยู่ข้างล่างพุ่นล่ะ ลงไหลแล้วเด้ทุกคน แบตสิเบิดแล้วสิโทรบอกไอ้ป๊อป ทุกคน ต้องขอลงไลฟ์ก่อนนะครับ แบตเหลือสี่เปอร์เซ็นต์ผมจะโทรหาพี่ป๊อป ผมจำห้องพี่ป๊อปไม่ได้ เอ้ย แบต โอเคครับ เดี๋ยวมาไลฟ์ใหม่นะครับผมทุกคน อีตาย มึงทีละ มีแต่หัวทุกคน โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันนะครับทุกคน เดี๋ยวเจอกันครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ เดี๋ยวนุกไปชาร์จโทรศัพท์ก่อน